อยากแต่งหน้างานผิวแบบ glow glow แต่ว่ารูขุมขนกว้างหน้ามันแต่งยังไงดีมาลองใช้เนื้อที่เป็น semi matte มันจะ work กว่า อยากผิว glow ขึ้นก็ใช้ liquid blush เนี้ยมีน้ำอยู่ใต้ผิว เพิ่มความ glow ใต้ผิวอีกด้วยไฮไลท์แบบ liquid ให้ลงช่วงตรงนี้ อย่าลงตรงนี้เพราะว่าตรงเนี้ยรูขุมขนเราเยอะ พอผิวแบบยิ่ง glow ยิ่งมันอะรูขุมขนมันจะยิ่งแบบเน้นให้ชัดขึ้น ลงไปจมูกสันจมูก พอมันมีเงาตรงเนี้ยมันจะยิ่งแบบผิวดู glow แล้วทำไมไม่ลงไฮไลท์ตรงนี้ไปเลยอะมันจะทำให้หน้ายิ่งดูมันตรงช่วงนี้แต่ปาก contour ก็จะใช้เป็นเนื้อครีมนะ เราจะได้ไม่เพิ่ม layer ของแป้งบนผิว ก็ฉีด setting spray หนึ่งรอบ พอมันมีความฉ่ำอ่ะ มันจะยิ่งเน้นรูขุมขนให้ชัดขึ้น เคสแรกคือหน้าไม่ได้มันมากนะ แต่ว่ารูขุมขนกว้าง ให้เซตแป้งไปตรงช่วงนี้หน้าแก้มจมูก อีกเคสหนึ่งก็คือว่าเป็นคนหน้ามันเลย ให้เซตแป้งบางๆทั่วหน้า ไม่ต้องกลัวผิวไม่ glow นะ ลงไฮไลท์แบบฝุ่นทับไปอีกทีหนึ่ง พอเราแต่งหน้าไปสักพักความมันอะไรบนผิวเนี่ยมันก็จะออกมาบ้าง เห็นป้าผิวมันก็จะยิ่งแบบ glow สวยเลย แต่ไม่มันเยิ้มนะจ๊ะ